สวัสดีค่ะ เซลจิ๊บ ฮอนด้าอุบลค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพามาชมนี่เลยค่ะ รถยนต์ Honda City สี่ ประตูหรือว่า City Sedan รุ่น RS สีขาวมุกนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ ปลายทางคันนี้อยู่ที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะ จะทำการจัดส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะคะ โปรโมชั่นคันนี้รับรถอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
Wow.
สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ มีลูกค้าหลายท่านสอบถามจิ๊บมาว่า โปรโมชั่นดีมากๆเลยสำหรับข้าราชการหรือเปล่านะคะ หรือว่าสำหรับข้าราชการเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่นะคะ คันก่อนที่จิ๊บส่งมอบไปอันนั้นเป็นแม่ค้าที่ตลาดขายผักสดนะคะ ส่วนคันนี้ลูกค้าเป็นเกษตรกรแล้วก็ทำอาชีพรับเหมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว Honda เราจะไม่ได้แบ่งแยกอาชีพนะ ก็คือซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ อาชีพชัดเจน ตรวจสอบแหล่งที่มาของรายได้ได้นะคะ อันนี้รอบคันนะคะ แถมสเกิร์ตให้หมดเลยนะ แถมสเกิร์ตให้หมดเลย ส่วนลดฟรีประกันภัย ฟิล์มเซรามิกนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ คิ้วตกแต่งซุ้มล้อนะ รุ่นท็อปเนี่ยสเกิร์ตด้านข้างเขาจะมากับรถอยู่แล้วนะคะ จิ๊บก็จะมาใส่สเกิร์ตคู่หน้าแล้วก็คู่หลังให้เพิ่มเติมนะ อันนี้เป็นสเกิร์ตคู่หน้านะคะ เป็นของโมดูโลแท้นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างมีการคุ้มครองในประกันภัยชั้นหนึ่งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี ติดตั้งจากโรงงานเรียบร้อย ไฟหน้ารถก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะ กันชนด้านล่างจะเป็นเคปล่านะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้คือจัดหนักจัดเต็ม โปรโมชั่นดีสุดๆ ของแถมคือจัดให้จุกๆเลยนะคะ บริการส่งรถให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ รอรับรถที่หน้าบ้านได้เลยนะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย อันนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็จะติดตั้งเฉพาะตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เนี่ยค่ะ กันชนด้านหน้าด้านหลังเขาจะเป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งจากโรงงานมาแล้ว ก็คือจะเป็นเคปล่าให้แบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังติดตั้งพร้อมทำสีให้แล้ว สอง จุดนะ อันนี้นะคะ สปอยเลอร์หลัง RS สีดำเนี่ยก็จะมากับรถอยู่แล้วนะคะ กระจกมองข้างคีบฉลาม สปอยเลอร์ด้านหลังจะเป็นสีดำมาจากโรงงานนะคะ โลโก้ RS ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ น้ำมันที่รองรับ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ ความจุน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบ ลิตรนะ แต่จิ๊บจะเติมให้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะคะ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะ ฟิล์มนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นบาน่า สี่สิบ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับคันนี้ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลย มีบริการทำสัญญาให้ฟรีทั่วประเทศ ส่งมอบรถให้ฟรี ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ ฟิล์มเนี่ยมองจากข้างนอกอาจจะดูมืดๆแต่ว่าข้างในสว่างมากๆเลยนะคะ คิ้วบันไดก็แถมเป็นแบบ แอล อี ดี ให้นะแบบมีไฟแบบนี้เลยนะคะ จิ๊บจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สำหรับรุ่นที่เป็น อาร์ เอส เนี่ยเขาจะมีระบบ Honda Connect ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะจิ๊บก็จะให้ลูกค้าโหลดแอป แล้วก็เชื่อมต่อลงทะเบียนให้ลูกค้าแอป Honda Connect เนี่ยสามารถสั่งการสตาร์ทรถยนต์ได้ติดตามรถยนต์แจ้งสถานะรถยนต์ต่างๆแม้กระทั่งเตือนเช็คระยะนะคะเขาจะแจ้งหมดเลยนะ ไฟหน้าก็จะเป็นออโต้ค่ะ เห็นไหมคะออโต้นะคะ แบบนี้เลยอุ้ยขออภัยค่ะ เป็นออโต้แบบนี้นะคะเดี๋ยวจิ๊บขออนุญาตสตาร์ทนะ กล้องหลังเขาก็จะปรับมุมมองได้สามระดับนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะ แอร์อัตโนมัตินะคะ ขออนุญาตสตาร์ทรถแล้ว กล้องหลังปรับมุมมองได้ถึงถึงสามระดับเลยนะคะแล้วแต่การใช้งานนะ มุมใต้ท้องรถ มีเส้นปะแจ้งเตือนด้วยนะคะถ้าเราไม่ต้องการ นี่เราก็ปิดได้ก็แตะหน้าจอนะคะ เห็นไหมคะ เสียงที่ดังติ๊ดๆก็คือเป็นเสียงเซ็นเซอร์ถอยหลังที่จิ๊บติดตั้งเพิ่มให้นะคะ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำสลับสีแดงแบบนี้เลยนะคะถุงลมนิรภัยหกตัวหกลูกนะคะมีตรงคานนะซ้ายขวานะคะ มีตรงคอนโซลหน้าผู้โดยสารด้านซ้ายแล้วก็มีตรง พวงมาลัยนะคะอันนี้ม่านถุงลมฝั่ง ฝั่งคนขับนะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีตรงเบาะ ให้สองฝั่งเลย ข้างในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะหลังคาดำเบาะดำ ได้สีแดงนะคะ จิ๊บจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะคะคุณลูกค้าเพราะว่า จิ๊บอยากขายแต่รุ่นท็อปจริงๆเพราะว่าคือโปรโมชั่นเราดีมากๆเลยรุ่นท็อปเนี่ยลูกค้าก็ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ อันนี้จิ๊บสตาร์ทรถอยู่นะคะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจเป็นโปรโมชั่นรุ่นไหนราคาไหนต้องการใช้เงินรับรถเท่าไหร่แจ้งได้เลยนะสำหรับตอนนี้ City รุ่นเริ่มต้นนะคะจิ๊บจัดโปรโมชั่น สำหรับ City รุ่นเริ่มต้นสี่ประตูที่เป็นรุ่นล้อกระทะนะคะจิ๊บจัดโปรโมชั่น แถมฟรีล้อแม็กมูดูโลให้นะคะตอนนี้นะต้องการโปรโมชั่นแบบไหน แจ้งจิ๊บได้เลยนะคะสนใจรถยนต์ Honda รุ่นไหนราคาไหนทักไลน์โทรหาจิ๊บได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ